Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่ 335 อันดับ 28 หลานซวนหยูกล่าวว่าข้าไม่รู้ข้าจะเข้าไปในภายหลังและดูว่ามีโอกาสหรือไม่เจ้าควรไปดูด้วยตัวเอง ถูกต้องโอเคโชคดีที่พลังจิตวิญญาณของข้าพัฒนาขึ้นมากข้าไม่ได้สูญเสียอะไรไปโดยสิ้นเชิงงั้นข้ากลับก่อนนะไว้ค่อยคุยกันใหม่ในโลกวิญญาณ เชียนเล่จากไปอย่างรวดเร็วดั่งสายลมเขาแทบรอไม่ไหวที่จะบอกหยินลั่วหงถึงข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาพลังทางจิตวิญญาณของเขาและในขณะเดียวกันก็ถามเธอว่าอะไรเหมาะสมสำหรับเขาที่จะแลกเปลี่ยนตราสัญลักษณ์สีเหลือง5ดาวงไม่ใช่ความมั่งคั่งเพียงเล็กน้อย หลังจากที่เชียนเล่จากไปหลานซวนหยูไม่ได้รีบเข้าไปในโลกวิญญาณแต่ตั้งรกรากอย่างเงียบๆสรุปการเก็บเกี่ยวของเขาหลังจากมาถึงสถาบันการศึกษาในใจของเขา การพัฒนาที่ชัดเจนที่สุดคือพลังวิญญาณและสายเลือดของเขาสภาพแวดล้อมในสถาบันเช็คนั้นเหมาะสมเกินไปสำหรับเขาที่จะฝึกฝนและนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในเดือนหน้า ความแข็งแกร่งของเขาไม่ดีพอไม่ว่าด้านอื่นๆของเขาจะดีแค่ไหนมันก็ยังคงไร้ประโยชน์ อย่างน้อยเขาต้องไปถึงอันดับ 30 จากนั้นเตรียมชุดเกราะต่อสู้ของเขาเขายังไม่ได้ปรึกษากับคู่หูของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่ทุกคนควรทำพวกเขาควรทำภายใต้การแนะนำของอาจารย์และลองดูว่าการผลิตเกราะยุทธแต่ละชิ้นเหมาะกับด้านใดมากกว่ากัน แล้วก็เรียนรู้ทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกยุ่งมาก อย่างไรก็ตามเขาค่อนข้างสบายใจกับชีวิตแบบนี้เมื่อเขาอยู่ในสถาบันเทียนหลัวเขาเป็นคนที่ยุ่งที่สุดในชั้นเรียนเยาวชนชั้นยอดมาโดยตลอดและเขาต้องเรียนกับหยินเทียนฟานและจีฮงบินในเวลาเดียวกันไม่มีเวลาว่างเลย หลังจากมาที่นี่เขายังยุ่งเหมือนเดิมความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเขาสามารถควบคุมวิธีที่เขาฝึกฝนและเรียนรู้ได้มากขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือการฝึกฝนหนักเพื่อพัฒนาพลังวิญญาณของเขาและในขณะเดียวกันก็ติดตามอาจารย์ของเขาเพื่อเรียนรู้ความรู้เพิ่มเติมจากแผนกบัญชาการระหว่างดวงดาวเขาจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้น ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าการตัดสินของหลานซวนอยู่นั้นถูกต้องและมีข้อบกพร่องและโอกาสไม่มากที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ในโลกวิญญาณในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อหาวิธีที่จะได้รับเหรียญวิญญาณพวกเขาไม่เคยพบโอกาสในการทำกำไรมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้หลานซวนหยูและคนอื่นๆประหลาดใจคือการขายวิดีโอที่ศูนย์แลกเปลี่ยนในเวลาเพียง3วันมีการซื้อมากกว่า100ครั้งนำตราสัญลักษณ์สีขาวมากกว่า300ชิ้นมาให้พวกเขา แม้ว่าเสี่ยวฉีจะได้รับครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็เพียงพอสำหรับพวกเขาแต่ละคนที่จะได้รับตราสัญลักษณ์สีขาวหลายสิบชิ้นซึ่งเป็นจำนวนที่ดี ในท้ายที่สุด7วันผ่านไปและทุกคนก็แลกเปลี่ยนเหรียญวิญญาณของพวกเขากับสถาบันการศึกษากลุ่ม5คนของหลานซวนหยูได้กำไรมากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยสมาชิกแต่ละคนมีตราสัญลักษณ์สีขาวมากกว่า200ดวง หลานซวนหยูแลกเปลี่ยน150ของพวกเขาสำหรับตราสัญลักษณ์สีเหลืองและส่วนที่เหลือเป็นตราสัญลักษณ์สีขาว หยวนอินหุยหุยนอนหลับเป็นเวลา3วันติดต่อกันก่อนตื่นจากนั้นจึงไปฝึกแบบปิดประตูหลานซวนหยูและคนอื่นๆไม่รู้ว่าหยวนอินหุยหุยกำลังทำอะไรอยู่สถานศึกษาดาวอนุมัติคำขอลาของเขาโดยไม่มีการจำกัดเวลา ในสถาบันเช็คการขอลางานเป็นเรื่องธรรมดามากตราบใดที่มีเหตุผลคล้ายกับการฝึกแบบปิดประตูทุกคนสามารถถามได้ส่วนเรื่องการตามวิชาการไม่ทันก็เป็นเรื่องของนักศึกษาเองหากเจ้าตามไม่ทันพยายามตามให้ทันไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะถูกคัดออก แม้ว่าพวกเขาจะเป็นอิสระในการเรียนรู้แต่พวกเขาก็รู้สึกถูกกระตุ้นมากขึ้น ใน7วันในที่สุดเหรินซวนหยูก็บีบอัดและเปลี่ยนพลังวิญญาณทั้งหมดที่เขาสะสมจากการทำสมาธิครั้งแรกของเขาที่ทะเลสาบเทพสมุทรทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อเขาทดสอบพลังวิญญาณของเขามันทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากอันดับ 28 ใช่ในช่วงเวลาสั้นๆพลังวิญญาณของเขาได้ทะลุทะลวงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงอันดับที่ 28 ด้วยความเร็วขนาดนี้ถ้าเขาทำมันอีกครั้งเขาจะได้รับโอกาสไปถึงระดับ 30 ในไม่ช้านี้ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าหลังจากมาที่สถาบันเช็คแล้วเขาซึ่งเคยเป็นผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณช้าที่สุดตอนนี้จะมีความเร็วในการฝึกฝนที่เร็วที่สุด พลังวิญญาณเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งดังนั้นการพัฒนาจึงเป็นสิ่งที่ดีโดยธรรมชาติ เดิมทีเขาคิดว่า5วันก็เพียงพอแล้วแต่เครื่องรางสีเขียวยังคงทำให้เขาประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆมันช่วยให้เขาดูดซับพลังงานชีวิตได้ดีขึ้นโดยแนะนำให้ซึมซับร่างกายของหลานซวนอยู่อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บีบอัดพลังวิญญาณของเขามันจะนำพลังงานชีวิตและพลังสายเลือดของเขาไปปรับแต่งร่างกายของเขาเพิ่มเติมดังนั้นจึงต้องใช้เวลามากขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็ค่อนข้างเร็ว ในช่วงสัปดาห์นี้ทุกคนดูยุ่งมากทันทีที่พวกเขาออกจากชั้นเรียนพวกเขาจะเข้าสู่โลกโต้หลัวเพื่อค้นหาโอกาสในการทำเงินและรับเหรียญวิญญาณแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นแต่ที่จริงแล้วพวกเขาไม่ค่อยได้สื่อสารกันทุกคนต่างยุ่งกับการฝึกฝนของตนเอง ซวนหยูวันนี้ออกไปหลังเลิกเรียนเป็นอย่างไรบ้างข้าทนไม่ไหวแล้วเชียนเล่ชวนหลานซวนหยูซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าเขาและกระซิบ ออกไปเจ้ากำลังจะไปไหนหลานซวนหยูหันศีรษะและถามด้วยเสียงต่ำในขณะที่ชั้นเรียนถูกจัดขึ้น เชียนเล่กล่าวว่าอาจารย์บอกว่าข้าควรสร้างสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนโดยบอกว่าวันนี้ข้าพักผ่อนได้ไปที่เมืองเช็กเพื่อดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วไปทานอาหารอร่อยกันหลิวเฟิงบอกว่าเขาจะไม่ไปเขาน่าเบื่อจริงๆเจ้าจะไปไหม หลานซวนอยู่ต้องการปฏิเสธทันทีเขาเพิ่งเสร็จสิ้นการย่อยและการดูดซับพลังวิญญาณของเขาและกำลังจะเริ่มต้นการฝึกฝนรอบต่อไปของเขา เขาต้องการซื้อการฝึกฝนอีกครั้งในทะเลสาบเทพสมุทรและลองดูว่าเขาจะได้รับผลเช่นเดียวกับครั้งที่แล้วหรือไม่ แม้ว่ามันจะมีราคาแพงมากแต่ถ้าเขาสามารถพัฒนาได้มากทุกครั้งไม่ว่าราคาแพงแค่ไหนมันก็คุ้มค่าเขายังมีตราสัญลักษณ์สีเหลืองอยู่มากมายดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นชั่วขณะหนึ่ง 3คนซื้อของชิ้นแรกที่เขาออกในศูนย์แลกเปลี่ยนนั่นคือตราสัญลักษณ์สีเหลือง3อันซึ่งเพียงพอสำหรับการฝึกฝนครั้งหนึ่งที่ทะเลสาบเทพสมุทร หัวหน้าไปกันเถอะมันคงไม่ดีสำหรับเจ้าที่จะตึงเครียดทุกวันและเราสามารถทำความคุ้นเคยกับเมืองเช็กได้เช่นกันเมืองเช็กไม่เพียงแต่มีสถาบันของเราเท่านั้นแต่ยังมีสำนักถังและสถานที่ดีๆอื่นๆอีกมากมายเชียนเล่บอกเขา ตกลงหลานซวนอยู่คิดอยู่ครู่หนึ่งและตกลงเมื่อเร็วๆนี้เขาเหนื่อยเล็กน้อยจึงทุกนาทีมีการวางแผนอย่างเต็มที่ซึ่งทำให้สภาพจิตใจของเขาตึงเครียดและอาจจำเป็นต้องผ่อนคลายอย่างเหมาะสม ต้องการเรียกตงเชียนชิวและหลานเหมิงฉินหรือไม่เชียนเล่หัวเราะด้วยเสียงต่ำ ตกลงหลานซวนหยูหันไปมองตงเชียนชิวและหลานเหมิงฉินซึ่งนั่งอยู่ห่างไกล พวกเขาทั้งหมดฟังในชั้นเรียนอย่างระมัดระวังและเด็กหญิงสองคนก็นั่งอยู่ด้วยกันพวกเธอเป็นสองสาวที่สวยที่สุดในปีแรกโดยเฉพาะตงเชียนชิวที่มีผมยาวสีน้ำเงินเข้มและใบหน้าที่สวยงามแม้ว่าเธอจะเพิ่งเริ่มพัฒนาแต่เธอก็มีความงามที่โดดเด่นอยู่แล้ว ข้าไม่ได้พบเธอมากนักในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าเธอกับหลานเหมิงฉินได้ฝึกฝนให้เสร็จในโลกวิญญาณ ในตอนท้ายของชั้นเรียนตอนเช้าหลานซวนหยูได้ริเริ่มที่จะมานั่งที่โตเชเยนชิวและคนอื่นๆเชียนเล่และข้ากำลังจะออกไปตอนกลางคืนเจ้าจะไปไหม เมื่อไม่มีเวลาหลานเหมิงฉินกล่าวโดยไม่ลังเล ใจร้ายจังเชียนเล่โผล่หัวจากด้านหลังหลานซวนหยูและพูดด้วยรอยยิ้ม หลานเหมิงฉินเหลือบมองเขาด้วยท่าทางโกรธและพูดว่าเจ้าอ่อนแอมากเจ้ายังมีหน้าที่จะออกไปเล่นหรือไม่เจ้าไม่กลัวที่จะถูกกำจัดจริงๆเชียนเล่กล่าวว่าช่วงนี้ข้าฝึกฝนหนักมากอาจารย์บอกว่าจำเป็นต้องสร้างสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนการผ่อนคลายที่เหมาะสมจะช่วยให้การฝึกฝนดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับจิตวิญญาณหากเจ้าฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเมื่อมันนำไปสู่อาการทางประสาทมันจะส่งผลด้านลบต่อพลังทางวิญญาณของเจ้า ทำไมไม่ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างล่ะข้าได้ยินจากรุ่นพี่ว่ามีการประมูลในเมืองในช่วงเวลานี้ของเดือนนักเรียนของเช็คเราสามารถเข้าไปได้ฟรีเจ้าสามารถเข้าร่วมการประมูลได้การจ่ายเงินด้วยตราสัญลักษณ์นั้นดีมักมีสิ่งดีๆออกมาและดูเหมือนว่าจะถูกกว่าการแลกเปลี่ยนที่ศูนย์แลกเปลี่ยนของเรา ตงเชียนชิวมองไปที่หลานซวนอยู่ดวงตาของพวกเขาสบกันและตงเชียนชิวกล่าวว่าวันนี้เจ้าไม่ฝึกฝนหรือสุดยอดการต่อสู้ ตอนที่336ออกไปข้างนอก หลานซวนหยูกล่าวว่าเชียนเล่ถูกต้องความสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญอยากไปเที่ยวกับเราไหม ตงเชียนชิวชวนหลานเหมิงฉินข้างๆเธอไปกันเถอะ หลานเหมิงฉินพ่นลมและพูดว่าข้าไม่ต้องการแค่อยากพักผ่อนอย่างไรก็ตามข้ากังวลว่าเจ้าจะไปกับพวกเขาคนเดียว เพื่อนคนนี้หลานซวนหยูไม่ดีเขาเก่งเรื่องโปรยเสน่ห์ให้ผู้คนข้ากลัวเจ้าโดนหลอกข้าจะไปกับเจ้า ตงเชียนชิวพูดไม่ออกครู่หนึ่งเขาเป็นศิษย์ของอาจารย์ของข้าผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของข้า ข้าถือว่าเขาเป็นน้องชายและพวกเราทุกคนยังเด็กมากจะหยุดพูดถึงสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว มุมปากของหลานเหมิงฉินยกขึ้นและเธอมองไปที่หลานซวนหยูอย่างยั่วยุเด็กน้อยเจ้าเคยได้ยินไหมเชียนชิวปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนเป็นน้องชายเจ้าไม่มีอะไรจะพูดเลย หลานซวนหยูยิ้มและพูดว่าทำไมน้องชายไม่สามารถใกล้ชิดกับพี่สาวของเขาได้จากนั้นก็ตัดสินหลังจากวิชาเลือกในตอนบ่ายเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ระหว่างทางกลับหอพักสีหน้าของหลานซวนหยูสงบนิ่งแต่บางครั้งเขาก็หลงทางเล็กน้อย ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อตงเชียนชิวบอกว่าเขาเป็นเหมือนน้องชายของเธอเขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ในตอนบ่ายเขาไปที่ศูนย์ดาราศาสตร์อีกครั้งและไปหาถังเจิ้นหัวเพื่อเรียนรู้วิธีขับยานอวกาศวิธีการสอนของถังเจิ้นหัวนั้นคล้ายกับหยินเทียนฟานเล็กน้อยโดยเน้นหนักไปที่การต่อสู้จริง ความแตกต่างคือความเข้มข้นในการสอนของถังเจิ้นหัวสูงขึ้นและเขาจะช่วยปรับการขับเครื่องบินของหลานซวนหยูอย่างละเอียด หลานซวนหยูถามเขาว่าเขาสามารถเรียนรู้ความรู้อื่นๆเกี่ยวกับกองบัญชาการดวงดาวได้เมื่อใด ถังเจิ้นหัวบอกเขาว่าก่อนอื่นเขาควรจะสามารถขับเรือรบอวกาศได้ดีและเมื่อเขาสามารถเก่งในด้านนี้เขาก็สามารถพิจารณาเรียนรู้สิ่งอื่นๆในความเป็นจริงการบังคับบัญชาระหว่างดวงดาวนั้นคล้ายคลึงกับการขับเครื่องบินขยายวิธีการยึดเครื่องบินลำอื่นในสนามรบระหว่างดวงดาว วิธีสั่งการนั้นแท้จริงแล้วเหมือนกันในสาระสำคัญดังนั้นในขณะที่เขาฝึกขับเรือรบอวกาศก่อนเขาก็วางรากฐานสำหรับการเรียนรู้สิ่งอื่นด้วย แม้แต่ในระดับของหลานซวนหยูหลังจากฝึกซ้อมในช่วงบ่ายแล้วเขาก็รู้สึกเวียนหัวแต่ทุกครั้งหลังจากเรียนกับถังเจิ้นหัวเขารู้สึกว่าเขามีความก้าวหน้าอย่างมาก เมื่อเขากลับมาที่หอพักเชียนเล่ด้วยความตื่นเต้นรออยู่ที่ประตูของเขาแล้วปัจจุบันยังมีเวลาอีกสักระยะก่อนการนัดหมายที่ตกลงกันไว้ หลานซวนหยูกลับไปที่หอพักของเขาเพื่ออาบน้ำและเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดจากนั้นเขาก็ออกไปพร้อมกับเชียนเล่เพื่อพบกับหลานเหมิงฉินและตงเชียนชิวที่ประตูโรงเรียน ทั้งสี่คนสวมชุดเครื่องแบบของสถาบันเช็คในเมืองเช็คไม่ต้องสงสัยเลยว่านักเรียนของสถาบันเช็คได้เปรียบอย่างมาก พวกเขาไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสถาบันเช็คด้วย ผมยาวของหลานเหมิงฉินและตงเชียนชิวนั้นสะดุดตาจริงๆผมสีน้ำเงินเข้มของตงเชียนชิวดูสง่างามและลึกลับและผมสีขาวของหลานเหมิงฉินเปล่งประกายราวกับคริสตัล เชียนเล่ไม่สามารถละสายตาจากการมองหลานเหมิงฉินหลานซวนอยู่ทักทายเด็กหญิงทั้งสอง จากนั้นมองไปที่เครื่องสื่อสารเช็คบนข้อมือของเขาและกล่าวว่าตามการนำทางเราจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีในการเดินไปถึงบ้านประมูลเราควรจะเอารถหรือเดินดี ตงเชียนชิวกล่าวว่าไปกันเถอะพวกเราควรไปเที่ยวในเมืองไม่ใช่หรือระหว่างทางถ้ามีที่กินด้วย ตกลงดีหลานซวนหยูพยักหน้าและเดินออกไปก่อน เมื่อมองไปที่หลังของเขาตงเชียนชิวรู้สึกสับสนเล็กน้อยแม้ว่าหลานซวนหยูดูเหมือนจะทำตัวปกติแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอเพิ่งรู้สึกว่าวันนี้เขาดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตั้งแต่มาที่สถาบันเช็คนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาออกจากเมืองเช็คหลังจากออกจากประตูของสถาบันแล้วทั้งสี่คนก็รู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษ ท้ายที่สุดพวกเขายังเด็กมากและในขณะที่ดวงตาของพวกเขามองไปรอบๆพวกเขารู้สึกว่าการเพิ่มดวงตาอีก 2-3 คู่สามารถช่วยได้ รูปแบบสถาปัตยกรรมของเมืองเช็คเรียบง่ายและไม่มีการตกแต่งพวกมันทั้งหมดถูกสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมในสมัยโบราณ พื้นปูด้วยหินยาวและพื้นผิวขัดมันเรียบมากช่องทางพิเศษมีไว้สำหรับยานพาหนะแต่ถนนคนเดินทั้งสองข้างมีขนาดใหญ่กว่าถนนรถแล่น อาคารทั้งหมดในเมืองเช็กสร้างขึ้นรอบๆทะเลสาบเทพสมุทรมีเพียงพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสถาบันเช็กเท่านั้นที่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ใกล้ทะเลสาบที่สุด แม้แต่องค์กรขนาดใหญ่เช่นหอวิญญาณก็ไม่มีสิทธิ์เช่นนั้นเหตุผลก็คือเพราะหอวิญญาณเป็นศัตรูกับสถาบันเช็กเมื่อหมื่นปีก่อน สำหรับความสัมพันธ์ในปัจจุบันระหว่างสถาบันเช็กกับองค์กรหอวิญญาณหลานซวนหยูและคนอื่นๆไม่มีความคิดเห็น ทั้งสี่เดินตามการนำทางและเห็นอาคารหลายหลังบนถนนบางหลังดูแปลกตาตัวอย่างเช่นมีอาคารที่ดูเหมือนนาฬิกาขนาดใหญ่ หลังจากเห็นป้ายบอกทางพวกเขาจึงพบว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารกลางสหพันธรัฐซึ่งเป็นอันดับต้นๆของสถาบันการเงินของสหพันธ์ทั้งหมด เมื่อสหพันธ์ต้องการสร้างยานอวกาศจะต้องได้รับการอนุมัติและจ่ายเงินจากธนาคารกลางสหพันธ์รัฐ มีสำนักงานใหญ่หลายแห่งเช่นนี้เช่นสมาคมช่างตีเหล็กกองช่างทั้งหมดในเมืองเช็กใครๆก็นึกภาพออกว่าเมืองอัศจรรย์นี้เป็นอย่างไรทั่วทั้งสหพันธ์ สถาปัตยกรรมของสำนักงานใหญ่แต่ละแห่งมีลักษณะเฉพาะและเมื่อมองแวบแรกก็ดูเก่ามาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในเมืองเช็กเพียงแค่เดินไปรอบๆและมองดูอาคารเหล่านี้ถือเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ดีมาก ข้าหิวแล้วเราจะกินอะไรดีเชียนเล่มองไปรอบๆอย่างมีความสุขและถามหลานซวนหยู ข้าโอเคกับทุกอย่างหลานซวนหยูกล่าวว่าเนื่องจากเขาได้สัมผัสกับพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของเมืองเช็กเขาไม่หิวง่ายเหมือนเมื่อก่อนการเติมพลังชีวิตให้ตัวเองมีประสิทธิภาพมากกว่าการกินอาหาร เชียนเล่กล่าวว่าถนนสายอาหารอยู่ตรงหน้าเราแล้วข้าเคยศึกษาแผนที่มาก่อนเราเพิ่งผ่านมันมากลับไปดูกันเถอะ ยอดเยี่ยม ทั้งสี่คนเดินเข้าไปในถนนสายอาหารน่าแปลกที่ทั้งสองข้างของถนนไม่มีโรงแรมขนาดใหญ่มีแต่ร้านค้าเล็กๆเรียงแถวกัน แต่ละร้านตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถึงขนาดไม่ใหญ่นักแต่ร้านทั้งหมดสะอาดและเป็นระเบียบมาก เมื่อมองแวบเดียวถนนสายอาหารนี้ดูเหมือนจะมีร้านค้ามากถึง200หรือ300แห่งทั้งสองด้านของถนนมีกลิ่นหอมลอยออกมาแทบทุกย่างก้าว กลิ่นของอาหารต่างๆมาที่ปลายจมูกของพวกเขาต่อให้คนไม่หิวก็น้ำลายไหลแน่นอนเมื่อไปถึงที่นั่น ร้านไหนพวกเขาดูอร่อยมากเชียนเล่มองไปรอบๆทุกที่ดวงตาของตงเชียนชิวและหลานเหมิงฉินก็เปล่งประกายเช่นกัน หลานซวนหยูกล่าวว่าทำไมเราไม่หาของที่ดูดีเข้าไปหลักเข้าไปกินอาหารแนะนำสักจานหรืออะไรสักอย่างแล้วเปลี่ยนไปที่อื่นเพื่อกินอาหารที่เป็นที่แนะนำของร้านด้วยวิธีนี้เราจะได้กินมากขึ้น ตงเชียนชิวยิ้มและพูดว่านี่เป็นความคิดที่ดีเจ้าสมกับชื่อเสียงของเจ้าในฐานะสุนัขล่าเนื้อจริงๆหลานซวนหยูพูดในขณะที่สงสัยเมื่อไหร่ที่ข้าได้ชื่อเล่นเช่นนี้ อาจารย์นานะบอกข้าเธอบอกว่าเจ้ากินได้ตงเชียนชิวกล่าวขณะรีตาด้วยรอยยิ้ม หลานซวนหยูกะหัวและพูดว่าอาจเป็นเพราะในอดีตไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะเติมเต็มตัวเองแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาในเช็คอีกต่อไปพลังงานชีวิตที่นี่อุดมสมบูรณ์ทำให้ความต้องการอาหารของข้าไม่มากเหมือนเมื่อก่อน หยุดพูดพล่ามได้แล้วรีบๆกินเถอะอย่างแรกเลยไปกันที่ร้านไก่ย่างเสิร์ฟอะไรเสียงเหมือนไก่ย่างหรืออะไรทำนองนั้นกลิ่นหอมจัง ขณะพูดเชียนเล่ก็รีบเข้าไปในร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปเมื่อไกล ยังเช้าอยู่และมีแขกไม่มากแต่ทันทีที่พวกเขาเข้ามาทางประตูกลิ่นของบาร์บีคิวก็เข้ามาในประสาทสัมผัสของพวกเขา พนักงานเสิร์ฟทักทายพวกเขาพาพวกเขาไปที่โต๊ะสำหรับ4คนแล้วถามพวกเขาว่าพวกเขาอยากกินอะไร พนักงานเสิร์ฟสังเกตเห็นชุดเครื่องแบบของสถาบันเช็คอยู่บนตัวพวกเขา เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเบามือเพราะอายุยังน้อยและดูเหมือนสุภาพมาก เจ้ามีเมนูแนะนำอร่อยอร่อยสักจานไหมเราต้องการสั่งพวกมันหลานซวนหยูถาม ตำนานจอมยุทธผู้ถังซานภาค4 Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่337 โรงประมูล พนักงานเสิร์ฟกล่าวว่าร้านนกย่างของเราส่วนใหญ่ย่างเนื้อไก่เช่นกึ๋นไก่หัวใจไก่อกอไก่ขาไก่เป็นต้นแต่สำหรับเมนูแนะนำเราขอแนะนำให้เจ้าลองหนังไก่ หนังไก่ย่างของเราได้รับการยกย่องจากสาธารณชนอย่างกว้างขวางเราใช้ในสปริงไก่ที่ดีที่สุดที่ผลิตในเมืองเทียนโตไก่เหล่านั้นถูกเลี้ยงด้วยการกินเมล็ดทานตะวันเท่านั้น เนื้อของมันนุ่มมากและหนังไก่ก็อวบอิ่มถ้าเจ้าบีบมันด้วยมือน้ำมันไก่จะเทออกมาในรูปของเจลใสมีคุณค่าทางโภชนาการมากและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ หยุดพูดเถอะข้าทนไม่ไหวแล้วมาเถอะเอาไม้เสียบ20ไม้ก่อนอย่างละ5ไม้เชียนเล่ทนไม่ไหวอีกต่อไปหลังจากได้ยินคำอธิบายของพนักงานเสิร์ฟ หลานซวนหยูกล่าวว่าอีก4ขาไก่แล้วก็น้ำผลไม้ด้วย โอเคกรุณารอสักครู่พนักงานเสิร์ฟก็ออกไปจัดจาน หลานซวนหยูและเชียนเล่นั่งข้างหนึ่งและตงเชียนชิวและหลานเหมิงฉินอยู่อีกด้านหนึ่งหลานเหมิงฉินยิ้มและพูดว่าคำอธิบายของพนักงานเสิร์ฟคนนี้น่าทึ่งจริงๆได้ยินอย่างนั้นข้าก็รู้สึกอยากอาหารขึ้นมาทันที เชียนเล่ยืดคอของเขาและมองไปที่ทิศทางของห้องครัวด้านหลังผ่านขีดจำกัดของเขาในแง่ของความอดทน หลังจากนั้นไม่นานถาดโลหะก็ถูกยกขึ้นน้ำผลไม้สี่ถ้วยพร้อมหนังไก่ย่างและน่องบนจานหนึ่ง ทันใดนั้นกลิ่นแรงก็พุ่งเข้าจมูกของพวกเขาหนังไก่ย่างเป็นรอยย่นของน้ำเนื้อและดูเป็นมันหนังไก่สีทองไม่เล็กน้อยในบางจุดแต่น่าดึงดูดยิ่งกว่าเดิมด้วยเสียงชี้ๆเล็กน้อยหลังจากได้กลิ่นอันเข้มข้นทั้งสี่คนก็ทนไม่ไหวแล้วพวกเขาก็พุ่งออกไปเกือบพร้อมกันแต่ละคนก็คว้าไม้เสียบและเริ่มงานเลี้ยง กัดครั้งเดียวหนังไก่ที่ร้อนจัดทำให้พวกเขาหายใจไม่ออกแต่ไม่นานกลิ่นแรงที่ผสมกับกลิ่นของเนื้อย่างก็เข้าปากทันทีหนังไก่กรอบนอกนุ่มในรสชาติที่กรุบกรอบควบคู่ไปกับกลิ่นหอมอันเข้มข้นทำให้ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกาย แผ่นหนังไก่ย่างกับขาไก่เกือบจะเหมือนพายุหมุนลงมาเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากเข้ากันได้ดีกับกลิ่นหอมของหนังไก่และเข้ากันได้ดี อีกรอบหรือเปลี่ยนไปที่อื่นเชียนเล่มองไปที่หลานซวนหยูอย่างกระตือรือร้น หลานซวนหยูกล่าวว่าข้าสบายดีไม่ว่าทางใดมาฟังความคิดเห็นของทุกคนกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็กินให้มากขึ้นแล้วเปลี่ยนตรงเชียนชิวกล่าวด้วยรอยยิ้มอันที่จริงไม่มีใครในสี่คนพอ เมื่อพวกเขาออกจากร้านนกย่างพวกเขาได้ลองทุกอย่างที่อยู่ในเมนูแล้ว อาแฮมอข้าไม่คิดว่าจำเป็นต้องมีร้านที่สองการประมูลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นคราวหน้าไปกินกันใหม่นะเชียนเล่กล่าวอย่างเขินอาย ทั้งสี่มองหน้ากันแล้วยิ้มมื้อนี้น่าพอใจจริงๆและปากของพวกเขาก็เต็มไปด้วยน้ำมันหลังจากรับประทานอาหารเสร็จความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลานเหมิงฉินก็ยกนิ้วขึ้นและพูดว่าข้าแนะนำให้เรามาที่ถนนสายอาหารเพื่อทานอาหารสัปดาห์ละครั้งนับจากนี้เป็นต้นไปคราวหน้าไม่ต้องกินเยอะในร้านเดียว ปลาย่างตรงหน้าช่างยั่วยวนซะจริงดูมีพริกไทยร้อนมากมายในแผ่นพับส่งเสริมการขายนั้นเขาชอบอาหารรสจัดมากที่สุดน่าเสียดายที่ข้าอิ่มแล้ว ตกลงอาทิตย์ละครั้งตงเชียนชิวยังยิ้ม ตกลงหลานซวนหยูเลียน้ำมันบนริมฝีปากของเขาไก่ย่างมื้อนี้สุดยอดจริงๆข้ามถนนสายอาหารโดยไม่กินอะไรเลยควรจะเป็นนรกสำหรับทุกคนแต่สำหรับทั้งสี่คนที่กินเพียงพอแล้วพวกเขาไม่รู้สึกมากนักอีกต่อไป หลังจากออกจากถนนไปในที่สุดท้องฟ้าก็มืดลงแล้วและการเริ่มต้นการประมูลก็อยู่เมื่อไกลกลุ่มสี่คนไม่สนใจที่จะชื่นชมอาคารรอบๆอีกต่อไปแล้วจึงเร่งฝีเท้าและตรงไปยังสถานที่ประมูลด้วยความช่วยเหลือของการนำทาง 10 นาทีต่อมาพวกเขารีบมาถึงและในที่สุดก็เห็นปลายทางของการเดินทางจากระยะไกลบ้านประมูลเมืองเช็กดูเหมือนโรงละครขนาดใหญ่หน้าอาคารทำด้วยหินคล้ายหยกอย่างสมบูรณ์ ร่างมนุษย์ถูกแกะสลักไว้ด้านนอกประติมากรรมแต่ละชิ้นมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยที่ด้านหน้าเพียงอย่างเดียวมีประติมากรรมมากกว่า50ชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นมีความสูงมากกว่า10 เมตร ประตูหน้าของบ้านประมูลกว้างมากและพรมแดงยื่นออกมาจากประตูแผ่ขยายผ่านบันไดยาวที่ทอดลงสู่ด้านล่าง หลายคนยืนอยู่ที่ประตูตรวจสอบตัวตนของผู้มาเยี่ยมจากการจ้องมองและออร่าของพวกเขาเราสามารถเดาได้อย่างง่ายดายว่าพวกเขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณและค่อนข้างแข็งแกร่งในเรื่องนี้ ทั้งสี่หยุดที่ด้านล่างของขั้นบันไดและตรวจสอบเวลาโชคดีที่พวกเขามาทันเวลา เมื่อเดินขึ้นบันไดอย่างรวดเร็วผู้รับผิดชอบตรวจสอบตัวตนของผู้มาเยี่ยมที่ประตูก็เห็นชุดนักเรียนและสีหน้าของพวกเขาก็อบอุ่นขึ้นในทันใดนักเรียนโปรดแสดงอุปกรณ์สื่อสารเช็คของเจ้า พวกเขาเหยียดข้อมือออกยามก็กวาดด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักและยืนยันตัวตนของพวกเขาทันทีเข้ามาสิตำแหน่งแถวหน้าสงวนไว้สำหรับสถาบันเช็คเจ้านั่งได้ตามสบายเลย หลานซวนหยูถามลุงบ้านประมูลแบ่งออกเป็นกี่พื้นที่เรามาที่นี่เป็นครั้งแรกและเรายังไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้มากนัก ชายคนนั้นยิ้มและพูดว่าห้องประมูลมีขนาดใหญ่มากและแบ่งออกเป็นหลายส่วนพื้นที่ส่วนกลางที่ใหญ่ที่สุดและสามารถรองรับได้ 3,000 คนในเวลาเดียวกันแต่ละคนต้องจ่ายเงินมัดจำเพื่อรับป้ายทะเบียนเพื่อเข้านอกจากบริเวณนี้แล้วบนชั้น 2 และ 3 ยังมีห้อง VIP อีกด้วย ผู้ประมูลที่ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนหรือผู้มีอิทธิพลมากที่สุดจะเลือกห้องส่วนตัวเหล่านี้แต่ราคาค่ามัดจำนั้นสูงมาก สถาบันเช็คของเจ้ามีพื้นที่เฉพาะตรงด้านหน้าพื้นที่ส่วนกลางเจ้าสามารถเลือกห้องส่วนตัวได้แต่ในกรณีนี้เจ้าต้องจ่ายเงินมัดจำเงินฝากสถาบันเช็คสามารถแทนที่ด้วยเหรียญตราสีม่วงมันจะคืนให้เจ้าหลังจากการประมูล โอเคขอบคุณมากหลานซวนอยู่เข้าใจกฎทั่วไปของสถานที่แห่งนี้ในทันทีอาจารย์และนักเรียนจากสถาบันเช็คที่เข้าร่วมในการประมูลได้รับการปฏิบัติพิเศษโดยไม่ต้องสงสัย แล้วเราต้องมีป้ายทะเบียนไหมตงเชียนชิวถาม ยามพูดว่าเจ้าไม่ต้องการมันเจ้าจะได้รับเมื่อเจ้าเข้าสู่พื้นที่ที่อุทิศให้กับสถาบันเช็คไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินมัดจำในพื้นที่ส่วนกลางเช่นกัน ท้ายที่สุดการรับประกันของสถาบันการศึกษานั้นดีกว่าสิ่งอื่นใดห้องส่วนตัวต้องวางเงินมัดจำเพิ่มเติม เนื่องจากความเป็นส่วนตัวมีการประมูลหลายประเภทในบ้านประมูลของเราวันนี้เป็นประเภทที่พบมากที่สุดจัดขึ้นเดือนละครั้งและยังเป็นประเภทที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วย ดังนั้นจะมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากและรายการมากมายและการประมูลจะคงอยู่จนถึงดึกดื่นมูลค่าของสินค้าจะเริ่มต้นจากต่ำไปสูงยิ่งลดช้ามูลค่าก็ยิ่งสูง ปกติแล้วเรายังมีการประมูลพื้นฐานอยู่ที่นี่เช่นเดียวกับการประมูลที่น่าสนใจเช่นการเดาการประมูลเจ้าสามารถชำระเงินโดยใช้ตราสัญลักษณ์ของสถาบันเช็คตราสัญลักษณ์เป็นสกุลเงินที่แข็งอย่างแน่นอนที่นี่และมีความได้เปรียบในระดับหนึ่ง เชียนเล่พูดด้วยความตื่นเต้นแล้วอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนระหว่างตราสัญลักษณ์และสกุลเงินของรัฐบาลกลางคืออะไร เจ้าหน้าที่เฝ้าประตูตอบว่าตราสัญลักษณ์สีขาวมีค่าเท่ากับ 10,000 เหรียญ สัญลักษณ์สีเหลืองสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญสหพันธรัฐได้ 200,000 เหรียญและตราสัญลักษณ์สีม่วงสำหรับเหรียญสหพันธรัฐ2 ล้านเหรียญข้าไม่รู้สำหรับระดับที่สูงกว่า มีปัจจัย 20 ระหว่างตราสีเหลืองและตราสัญลักษณ์สีม่วงยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่ตราสัญลักษณ์สีขาวทั่วไปก็สามารถแลกเป็นเหรียญสหพันธรัฐได้เต็ม 10,000 เหรียญ มูลค่าของสกุลเงินของรัฐบาลกลางน่าจะค่อนข้างน่าประทับใจหลานซวนหยูจำได้ไม่ชัดว่าเงินเดือนของหลานเซียวพ่อของเขาดูเหมือนจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 และ 80,000 เหรียญรัฐบาลกลางซึ่งถือว่าเป็นเงินเดือนระดับสูงแล้วแม่ของเขาดูเหมือนจะอยู่ในช่วง 30,000 ถึง 40,000 เท่านั้นใช่ไหม คำนวณจำนวนตราที่เขามีบนตัวเขาโดยไม่คำนึงถึงเครื่องหมายยศสีดำที่อาจารย์ให้ยืมหลานซวนหยูมีเทียบเท่ากับจำนวนมหาศาลของเหรียญหลายล้านก่อนหน้านี้มันเป็นไปไม่ได้เลย คนเฝ้าประตูพูดอย่างอดทนสัญลักษณ์เป็นสกุลเงินที่เรายินดีมากที่สุดเพราะสถาบันเช็คมีสิ่งที่ดีมากมายมากกว่าบ้านประมูลของดีเหล่านี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินและสามารถแลกเปลี่ยนกับตราสัญลักษณ์เท่านั้น เจ้าสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญรัฐบาลกลางได้ตลอดเวลาแต่เจ้าไม่สามารถซื้อตราสัญลักษณ์เช็คด้วยเหรียญรัฐบาลกลางได้ เจ้าสามารถแลกเปลี่ยนกับนักเรียนของเจ้าได้เท่านั้นหากเจ้าต้องการเปลี่ยนอัตราส่วนที่ใช้ผ่านการแลกเปลี่ยนที่เป็นทางการน้อยกว่าอาจสูงกว่าที่ข้าพูด